เอาอีกแล้วพี่น้องทหารเขมรนะถอดเสื้อโซนะพี่น้องแล้วก็มีพระอาจารย์นะพี่น้องเอามีดนะมากรีดมาฟันมาทุบนะก็ไม่สามารถทำร้ายร่างกายได้นะนี่คือเขามีของเขามีของดีเนาะแต่สุดท้ายเดี๋ยวบายัตจะขึ้นคลิปให้นะแต่สุดท้ายบอกว่าลูกปืนเนาะฟันแทงไม่เข้า สุดท้ายพี่น้องฮู้บอกว่าเป็นอะไร ตายเนาะตุยเพราะเชื้อมาลาเรียนะพี่น้องเชื้อโรคมาลาเรียแล้วก็ไข้หวัดนกทำให้ทหารเขมรเนี่ยป่วยล้มตายไปจำนวนมากทั้งที่ก่อนหน้านี้คือบายัตให้เบิ่งคลิปนะพี่น้องเป็นคลิปที่แบบว่ามีคาถาของดีนะพี่น้องฟันแทงไม่เข้าแต่ตุยนะพี่น้องตุยเพราะเชื้อโรคนะพี่น้องนะคนไทยเขาไม่ได้ทำพิธีกรรมเนาะไม่ได้มีของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เนาะไม่ได้มีพระอาจารย์ที่บอกว่าไอ้หนังเหนียวเนาะคงกระพันซาตรีไม่มีมีแต่เครื่องมือแพทย์นะที่ล้ำหน้าทันสมัยที่สามารถตรวจสอบได้ว่าพื้นที่ไหนที่จะมีเชื้อโรคเนาะพื้นที่พื้นที่ไหนจะมีความเสี่ยงไหมถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ที่เข้าไปในจุดๆนั้นประเทศไทยเขาจะทำแบบนี้อันนี้คือทางฝั่งกัมพูชาเนาะบางคนก็มีไอสายสีขาวนะพี่น้องเป็นสายสิญจน์เนาะพี่น้องมามาคล้องคอนะเพื่อเป็นสักขีพยานว่าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เนาะก็จะเอามีดมาถูๆเนาะฟันแทงไม่เข้าก็เป็นคอนเทนต์ไปอีกคอนเทนต์หนึ่งเนาะซึ่งฟันแทงไม่เข้าเนาะแต่ว่าติดเชื้อตุยเนาะบ่าวยอดอยากอยากถ้าถ้าเป็นบ่าวยอดนะบ่าวยอดว่าคิดว่าว่าจะให้มีเครื่องมือที่ทันสมัยมากกว่าไม่จำเป็นต้องมีของขลังเนาะไม่จำเป็นต้องมีของขลังมีเครื่องมือที่ทันสมัยซะมากกว่าเนาะถามว่ามีเครื่องรางของขลังเนี่ยมันดีไหมเนาะอย่างน้อยมันก็ดีต่อใจเนาะแต่อันนี้มันมันเกินไปเนาะคือถึงกับว่าฟันแทงไม่เข้าเนาะแต่ถ้าหากว่าอยู่ในสนามรบนะบ่าวยอดเชื่อนะว่าถ้าหากว่าตุยในหน้าที่ตุยในกระสุนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่าที่จะไปสนามรบแล้วตุยเพราะไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่หรือว่าแม้กระทั่งเชื้อมาลาเรียนะถ้าถ้าตุยในลักษณะนี้เนาะเป็นทหารที่อยู่ในชายแดนเนาะหรือว่าทหารที่อยู่แนวหน้าก็ไม่ไม่ได้รับเกียรตินะผมจะเชื่อว่ามันคงไม่ไม่ดูดูเหมือนไม่มีเกียรติเพราะว่าเราไม่ได้ตายเนาะหรือว่าไม่ได้ตุยในในณตรงนั้นเนาะแต่เราตุยตรงที่ว่าติดไข้ป่าเนาะทั้งที่ ประเทศไทยเนาะ สิ่งเหล่านี้มันมันมันแทบจะไม่มีนะมันไม่เกิดขึ้น กับคนไทย ซึ่งบ่าวยอดเองนะก็เห็น โรงพยาบาลเนาะหรือว่าแพทย์ทหารอยู่ทางฝั่งไทยก็จะมี รถที่ มาตรฐานเนาะ เราก็จะมีเครื่องมือแพทย์เนาะ มีสถานที่พักพิง ดีๆนะพี่น้องอย่างทหารเนาะถ้าติดติดเชื้อก็ต้องไป คลินิกไอไป โรงพยาบาลเนาะ สถานที่ที่เหมาะสมอันนี้แต่ทางฝั่งกัมพูชาเองนะพี่น้องก็ บ่าวยอดได้เห็นก็ ผูกเปนะพี่น้อง ผูกเปนอนในป่าเนาะ ซึ่งทำให้บ่าวยอดเห็นแล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรน่าสมเพชนะพี่น้องกับทหารที่บอกว่าอยู่ยงคงกระพันเนาะฟันแทงไม่เข้าที่ว่าดูอวดเก่ง เนาะ ท้าต่อยท้าตีทหารไทย แต่สุดท้ายนะ ไม่ สิ่งเหล่านั้นที่ที่ฝึกมาเนาะคือว่ามีพระอาจารย์เนาะมาปลุกเสก มาถ่ายทอดวิชาให้ ไม่ได้ มีความหมายอะไรเลยเนาะซึ่งบ่าวยอดได้เห็นในจุดๆนั้นแล้วก็โอ้เนาะนี่แหละคือสิ่งที่ทหารกัมพูชายังไม่รู้คือ ความเจริญเนาะคือประเทศไทยเนี่ยเขาเจริญก้าวหน้าไปไกลมากๆแล้วนะประเทศไทยเขาเจริญก้าวหน้าไปไกลมากๆแล้วเนาะเครื่องมือแพทย์เนาะ หมอในสนามรบเนาะก็เรียนจบสูงเนาะก็มีเครื่องมือที่จะเข้ามาดูเนาะเข้ามาตรวจสอบ ค่อนข้างที่จะทันสมัย ซึ่งต่างจากฝั่งกับกัมพูชาเนาะ ทหารเครื่องมือที่เก็บตามเครื่องมือแพทย์เนาะ ก็ ไม่ได้มีความสามารถเนาะพี่น้องไม่ได้มีความสามารถที่จะมีรถดีๆเนาะก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆเนาะที่ ขับ ไปในการทำหน้าที่ตรงชายแดน แน่นอนแหละ คือเราได้เห็น ทุกอย่างเนาะอยู่ทางฝั่งกัมพูชาที่เขาจะโพสต์ลงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกทหารเนาะเขาก็โพสต์ลงซึ่งต่างจากประเทศไทยที่ไม่ว่าจะเป็น ขนอาวุธนะพี่น้อง ไม่ว่าจะ มีการฝึกอะไรใดๆเขาก็ไม่ได้โพสต์ลงนะถ้า ถ้ามีคำสั่งออกมาเพราะเขาจะปิดบังความลับที่ ไม่ให้สามารถรู้ได้เนาะ ทางฝั่งต่อสู้เนาะ ทางฝั่งตรงข้ามเนาะก็ไม่สามารถที่จะรู้ข้อมูลแต่ทางฝั่งกัมพูชาเองเนาะเขาอัพลงทุกอย่างเนาะอัพลงโซเชียลนะพี่น้องเขาจะอยากให้ทุกทุกคนในโลกนี้รู้จักเนาะ บางทีป่วย เราก็ยังสามารถถ่ายคอนเทนต์ได้เนาะ จะตุยแหล่ไม่ตุยแหล่ก็สามารถถ่ายเป็นคอนเทนต์ได้นี่แหละคือคือจุดที่ คนไทยเนาะสังเกตกัมพูชาคืออย่าง ในกัมพูชาก็เวลาอาจจะ มีการต่อสู้ก็พี่น้อง เขาเรียกว่าอะไรเนาะมีมีการต่อสู้ก็ไอ้ โฟสลงเนาะเวลามีเหตุปะทะกันโฟสลง มันทำให้จุดจุดนั้นคือคนไทยนี่จับได้ง่ายเนาะและก็กล่าวหาไทยว่าไทยเนี่ยมีสายลับนู่นนั่นนี่เขาไม่มีหรอกเนาะสายลับก็คือมือถือของพวกคุณแหละเนาะที่เป็นที่เป็นสายลับ แต่พอทีนี้คุณแพ้ทุกอย่างเนาะสงครามก็สู้ไทยไม่ได้แล้ว สุดท้ายเนาะบาปกรรมตามซัดยังมาเจอนะพี่น้องยังมาเจอที่เป็นโรคระบาดเนาะนั่นก็คือไข้มาลาเรียไข้ป่ามาลาเรียที่เกิดจากศพทหารกัมพูชาเนี่ยไปตุยนะพี่น้องไปตุยอยู่ตรงชายแดนเนี่ยเยอะมากเนาะซึ่งจุดตรงนี้เนาะทำให้เห็นเนาะทำให้เห็นว่าศักยภาพเนาะเรื่องเครื่องมือแพทย์อยู่ทางฝั่งกัมพูชา มันยังล้าหลังกว่าประเทศไทยเนี่ยร้อยกว่าปีเนาะเครื่องมือแพทย์เครื่องมือการทหารต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก แต่กลับกันนะฝั่งกัมพูชานะเตียงนอนให้ทหารอยู่ ยังไม่มีนะยังไม่มีที่จะเข้ามาช่วยเหลือในจุดๆนี้ ซึ่งบรรยอดได้เห็นหลายๆอย่างนะอยู่ในประเทศไทยก็มีความล้ำหน้าล้ำสมัยเนาะกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยร้อยร้อยปีเนาะอันนี้บอยอดก็พูดได้เต็มปากเลยในฐานะที่บอยอดก็คนบ้านนอกทางฝั่งลาวเนาะซึ่งทหารทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ไม่ต่างจากฝั่งสปปลาวบ้านบอยอดเท่าไหร่เนาะซึ่งที่บอยอดได้เห็นนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่ให้การติดตามและรับชมนะพี่น้องคลิปบอยอดทุกๆคลิปนะสำหรับ อี พี นี้พี่น้องคลิปนี้บอยอดก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องเนาะ